สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด อยู่ไหน ชาวเน็ตทวงถาม พลังประชารัฐ นโยบาย รถเมล์ร้อนสูญพันธุ์ปี หกห้า แห่แชร์โพสต์เก่าเพียบ ชาวเน็ตทวงถามพรรคพลังประชารัฐ นโยบายรถเมล์ร้อนสูญพันธุ์ปี หกห้า อยู่ที่ไหน แห่แชร์โพสต์เก่าเพียบ ผู้ใช้งาน เฟซบุ๊ก จำนวนมาก ต่างแชร์ภาพนโยบายหาเสียงของพรรคพลังประชารัฐ ที่เคยโพสต์เอาไว้เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเคยโพสต์หาเสียงพร้อมกับนโยบายระบุว่า ปี หกห้า รถเมล์ร้อนต้องสูญพันธุ์ ประเทศไทยเมืองร้อนและร้อนขึ้นทุกวัน แล้วทำไมเรายังต้องใช้รถเมล์ร้อนต่อไป แฮชแท็ก พลังประชารัฐ เล็งกำจัดรถเมล์ร้อนภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปิดที่ให้รถเมล์รุ่นใหม่ และรถยนต์ขนส่งสาธารณะพลังไฟฟ้า หรือ อี วี หนึ่งในนโยบายสีเขียวเพื่อคนกรุงเทพ ปอดสะอาด ลาขาดฝุ่น เลือกเราไม่ร้อนแน่ ทั้งนี้มีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์ และแชร์โพสต์ดังกล่าวออกไปเป็นจำนวนมาก โดยส่วนใหญ่แสดงความคิดเห็น ระบุว่าเวลานี้เข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้ว ยังไม่มีวี่แววว่ารถเมล์ร้อนจะหมดไปจากกรุงเทพ บางส่วนตั้งข้อสงสัยว่าอาจต้องรอชมเนื่องจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังเหลือเวลาอีก สามร้อยห้าสิบหก วันเท่านั้น ขณะที่บางส่วนสงสัยว่าหรือปี หกห้า ที่พรรคพลังประชารัฐหมายถึงจะเป็นปี สองพันหกร้อยหกสิบห้า กันแน่ ขณะที่บางคนสงสัยว่าโพสต์ดังกล่าวเป็นเฟคนิวส์หรือไม่ โดยหนึ่งในนั้นคือรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เจษฎา เด่นดวงบริพัตร อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่ร่วมคอมเมนต์ด้วย โดยระบุว่า สวัสดี เรามาจากอนาคต ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รถเมล์ร้อนยังเต็มกรุงเทพ ไม่ได้สูญพันธุ์อะไร แม้ว่าพรรคพลังประชารัฐจะเป็นรัฐบาลมาหลายปีแล้ว ก็ยังพ่นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เต็มเมือง หรือว่าที่หาเสียงไว้นี้ไม่ได้โม้ตอแหล แต่หมายถึงปีคริสตศักราช สองพันหกสิบห้า ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ